วากันดาจงเจริญ Black Panther Wakanda Forever บอกข้าทีว่าจะปกป้องวากันดาได้ดีที่สุดได้ยังไง แอดมั่นใจว่าหลายคนคงคุ้นเคยกับประโยคคำพูดนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะเป็นคำพูดของกษัตริย์ทีชาร่าแห่งวากันดาในภาพยนตร์เรื่อง Black Panther เมื่อปี
Only the most broken people
สองพันสิบแปด และวันนี้ครับในการกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อสานต่อตำนานของ Black Panther และเพื่อเป็นเกียรติให้แก่ แชดวิกบอสแมนผู้รับบททีชาร่าที่จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับอีกด้วย
can be great leaders.
เข้าฉายเรียบร้อยแล้วครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Black Panther Wakanda Forever หรือมีชื่อไทยว่า Black Panther Wakanda จงเจริญ แอดเชื่อว่าหลายๆคนคงได้ไปดูกันมาแล้วบ้างนะครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์สายซูเปอร์ฮีโร่อเมริกันเรื่องใหม่ ที่สร้างจากตัวละคร Black Panther ของ Marvel ซึ่งตั้งใจให้เป็นภาคต่อของภาพยนตร์เรื่อง Black Panther ในปี สองพันสิบแปด นั่นเองครับ และในภาพยนตร์เรื่องที่ สามสิบ ของจักรวาลภาพยนตร์ Marvel นะครับสำหรับภาคต่อเริ่มต้นขึ้นจากหลังการเปิดตัวของ Black Panther ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบแปด หลังจากประสบความสำเร็จนะครับ Marvel Studio ครับก็ได้ยืนยันว่าจะพัฒนาภาคต่อแล้วก็จะทำเป็นภาค สอง แน่นอนครับ แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าครับ เพราะว่าพระเอกนักแสดงนำ Black Panther ได้เสียชีวิตจากมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยวัย สี่สิบสาม ปีเท่านั้น การจากไปของแชดวิกบอสแมนนักแสดงนำจาก Black Panther นะครับทำให้ผู้กำกับแล้วก็แฟนคลับทั่วโลกนะครับ ต่างเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนตัวละครทีเชล่าที่รับบทโดยแชดวิกทางด้านมาเวลก็ตัดสินใจที่จะไม่คัดเลือกนักแสดงใหม่สำหรับนักแสดงหลักคนอื่นๆจากภาพยนตร์ Black Panther ได้รับการยืนยันในเดือนพฤศจิกายนนะครับว่าจะกลับมาร่วมการ แสดงเรื่องนี้
Only the most broken people
ย้อนกลับไปนะครับปี สองพันสิบแปด เนี่ย Black Panther สามารถสร้างรายได้จากทั่วโลกกว่า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ แถมยังเป็นครั้งแรกของภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่นะครับที่ได้รับเกียรติให้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมอีกด้วยนะครับภาพยนตร์ Black Panther นะครับจะเป็นภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติให้แก่แชดวิกบอสแมนนะครับสำหรับผู้กำกับอย่างไลอันเนี่ยก็มั่นใจเป็นอย่างมากว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะสร้างความภาคภูมิใจให้แก่แชดวิกเป็นอย่างมากแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่ได้ไปดูภาพยนตร์เรื่อง Black Panther Wakanda Forever นะครับก็อย่าลืมไปดูกันนะครับ เข้าฉายในไทยแล้วทุกโรงภาพยนตร์ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ